ตูห้องอาจารย์จะลงเมตตาแค่นี้หนูกับอาจารย์ก็ ก็จะ อ่ะถอดได้ลูก ถอดเลย
ถอดเลยถอดไลค์ครับ
ไปบอกแล้วไงว่าอย่าเสียงดัง จะร้องทำไมล่ะเฮ้ย เออเอาความก้าวร้าวออกไปอย่าเถียงปู่อย่าเถียงปู่รูปร่างหน้าตาดีเนี่ยอืม
อาจารย์อันนี้ไม่มีในบท
ได้ทรงได้หนูเอ้ยทรงได้เลยเสียดายนะเราเนี่ยมีเคราะห์ ปู่ช่วยได้อย่างเดียวก็คือ
ช่วยอะไรครับปู่
ให้เรานะ มีเสน่ห์มีณเมตตา
เอ้ยดีครับ
คือถ้าเรามีณเมตตา ให้คนรักคนหลงเราก็จะได้ขายของได้ดีปิดประตูห้องอาจารย์จะลงเมตตาปิดประตูแล้วเอ็งรอข้างนอกเอ็งไม่ต้องเข้ามาเลย
อาจารย์จะทำอะไรเกินเลยนะอาจารย์นะ
อ่ะถอดได้ลูก ถอดเลย
ถอดเลยถอดไลค์ครับ
ถอดนาฬิกาออก
โอ้แล้วไป
เครื่องรางของขลังไม่ต้อง
โอ้โหเล่นหุ่นคุณใส่ด้วยครับ
อืม